ก็สวัสดีท่านผู้ดูทุกคนทุกท่านด้วยนะผมในผู้ผมในฮิเซลนี่อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเองนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่ผมก็เล่นมันนิดหน่อยนะผมสำหรับเกมนี้นะก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่ ปีของ One Punch Man The Strongest นะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันครบ สี่ ปีแล้วผมนึกว่ามันประมาณ สาม ปีนะเท่าที่เกมเปิดมานะก็ เป็นเกมกาชาเกมจากเป็นจากอนิเมะที่เปิดได้นานมากเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะก็บอกเลยว่า กิจกรรมพวกนี้ก็ผมยังไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะตอนนี้นะแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือมีให้เลือกอะไรไม่รู้นะผมอีกสี่ช่องนะ ซึ่งผมก็ต้องเป็นไอหินยีโร่นะเพราะว่าผมจะมาปลูกตึกกระบองเหล็กให้เป็น วี สอง นะครับผมส่วนนี้ก็เป็นการแชร์นะครับผมแค่เรามาแชร์กันแชร์ก็ได้รับของรางวัลที่เป็นกรอบโปรไฟล์เป็นรางวัลสูงสุดนะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไปอัพไออะไรนะผมเรียกผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์อัพต่างๆนะผมแล้วก็เป็นแพ็คนะซึ่งแพ็คนี้ราคามันผมเอามาดูที่แพ็คของสายฟรีแล้วนะก็คือแพ็คของตัวดำ สี่ใบแล้วก็ตัวดาวกระจายสี่ใบนะผมซึ่งเป็นตัวในการสุ่มตัวดำแล้วก็เป็นตัวในสุ่มอาวุธของตัวละครตัวดำนั่นเองนะครับผมก็เอาไปสุ่มให้กับอะตอมิกนี่ผมที่จะมาในเดือนหน้านะแล้วก็คลิป นั่นต่อไปก็จะมาในวันที่หนึ่งไม่ก็วันที่สองนั่นเองนะผมตอนที่ผมจะลองดูกันนะครับผมว่าผมจะว่างตอนไหนนั้นผมก็จะลงประมาณไม่เกินวันที่สิบวันไหนครับผมสำหรับวันนะก็จะมาสุ่มหาอะตอมิกนี่นะผมก็ ตัวละครยาตัวแรกในนี้เลยนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นเป็นคอม meta เดิมๆนะผม meta ที่โอ้โหเก่ามาน่าจะเกือบปีที่แล้วเลยนะผม meta พวกนี้นะก็เล่นไปเรื่อยครับผมไม่ต้องไม่ต้องเสียอะไรแล้วคนในเซิร์ฟผมก็คือล้างมากครับตอนนี้ผมนึกว่าทุกคนจะพลังฉีกนะแต่ปรากฏก็คือทุกคนคือพลังก็ไม่ฉีกเท่าไหร่นะผมมีแต่พวก top เซิร์ฟที่ฉีกไปร้อยล้านนะนะแต่ว่าคนอื่นก็พลังไม่ได้ห่างกันมากนะผมเหมือนเหมือนว่าจะคนจะเลิกเล่นไปเยอะมากนะผมซึ่ง ในตอนนี้นะผมเซิร์ฟผมนะส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ top สิบหรือ top พวก top ร้อยนะผมจะเป็นคออัศวินจากกลไม่ก็คอกินกันชุบหมดเลยนะผมแต่ยังมีมือใหม่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้นะผมก็ยังแปลกใจเลยว่าทำไมเขามาเล่นเซิร์ฟนี้นะก็ก็ถือว่าเป็นอีกเซิร์ฟที่ชิวๆมากผมสำหรับเซิร์ฟนี้ไม่ได้ว่าจะอ๋อแล้วก็นี่ผมเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีเนี่ยผมก็มีตัวละครให้เลือกมากมายผมสำหรับมือใหม่นะ ถ้าที่ให้ผมแนะนำนะผมให้ทุกคนรีหาปู่บอมแล้วก็ตัวของเจโรเจโรนะครับผมสองตัวนี้คือทุกควรรีหานะแล้วมันก็เป็นตัวหมาเฝ้าบ้านนี่ผมก็ตัวนี้เก่งเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ ไม่มีตู้ตัวเดียวนะผมแต่ว่าตัวละครของมันอ่ะมีทั้งตีเป็นเส้นเลือดแล้วก็มีทั้งบล็อกลูกไฟนั่นเองนะผมมีอมตะด้วยนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ควรเก็บมากนะผมแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทุกคนรีหาปู่บอมมากกว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันมีให้สุ่มได้หลายตัวหรือเปล่านะสำหรับเวลาตู้นี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งเคยสุ่มครั้งแรกเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเพื่อนทุกคนผมแนะนำมือใหม่นะครับให้รีหาปู่บอมผมจะเล่นง่ายมากในช่วงแรกๆนั่นเองนะผมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับผมสำหรับตัวเออาร์นะก็ ไม่น่ามีอะไรผมข้ามที่ตัวเออาร์นะถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ทุกคนรีหานะผมปูบอมแล้วก็ตัวของเกลเกโลนะผมสองตัวนี้นะผมคนรีหานะถ้าเกิดมันมาด้วยกันก็แบบว่าทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายมากขึ้นเลยนะผมซึ่งผมก็ลองสุ่มแล้วนะนี่ผมขอดูกดไปเลยนะ เอ่อ อืม อ๋อใช่ครับผมมันบอกว่าจอห์นเชิญตัวละครแต่ละครั้งนะผมรับตัวละครสิบตัวการันตีตัวละคร เอ อาร์ หนึ่งตัวแล้วก็ตัวละคร เอ อาร์ หนึ่งตัวนั้นมีโอกาสออก เอ อาร์ หลายตัวนะครับผมอืม แสดงว่ามันมีโอกาสออกหลายตัวนั่นเองนะผมในโลเดียวนะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันออกประมาณสองตัวหรือสามตัวนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนแรกที่ได้ตัวก็บอกผมได้นะผมผมก็ยังไม่แน่ใจกันนะเพราะผมก็เพิ่งสุ่มกิจกรรมที่เป็นครั้งแรกนะเพราะเพราะว่าช่วงที่มันฉลองครบรอบแต่ละปีนะคือผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะเพราะผมปล่อยทิ้งแบบปล่อยจอยอย่างนี้นะผมก็เพิ่งกลับเล่นในปีนี้นะก็เพิ่งครบปีที่สี่นะก็ถ้าเกิดเป็นปีที่ห้าถ้าเกิดอ้างอิงตามเซิร์ฟจินย่อนะผมก็จะได้ตัวละครไอ้ดาบวกในผมตัวของดาร์คชายใช่หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าเซิร์ฟจินย่อมันแจกตัวละครอะไรนะแต่ว่าของเราก็แจกตัวละครไอ้ดาที่หาได้ยากนิดนึงนั่นเองนะผมก็เป็นช่วงที่ บูมบูมสักสองปีที่แล้วหรือเปล่าวะสำหรับพวก combo meta เก่าๆนะก็ <coughs> ขอไปเดียว ก็น่าจะประมาณนี้ผมสำหรับตู้สุ่มกิจกรรมนะซึ่งที่ผมสนใจเลยก็คือมันมีโอกาสได้เอดาหลายตัวนะซึ่งผมสุ่มได้แค่ตัวเดียวนะผมแต่ว่าผมจะลองดูว่ามันมีโอกาสได้จริงหรือเปล่านะเพราะคนดวงเกิดผมก็น่าจะมีโอกาสได้น้อยมากๆนั่นเองนะครับผมนี่ นะโอเค ถ้าผมก็ลองสุ่มนะผมซึ่งในแต่ละวันเราสุ่มได้ประมาณสองครั้งนะผมก็คือสุ่มครั้งแรกวันหนึ่งนั่นเองนะผมแล้วก็ครั้งที่สองก็ได้แชร์เอ้ยไม่ใช่เออแชร์ครั้งที่สองก็คือการแชร์ก็จะอีกครั้งหนึ่งนะผมก็สุ่มประมาณสองครั้งต่อวันนะก็มีโอกาสถ้าสุ่มได้นะผมก็คือถ้าได้เป็นปู่บอมแล้วก็ตัวของไอ้เฟรมเนี่ยคือบอกแล้วว่าดีมากนะผมว่าไอ้เฟรมก็จะทำให้โลเราเป็นโล่สีส้มนะผมแล้วก็อึดขึ้นมากนี่ผมก็ก็ตัวอื่นอ่ะพยายามไปสุ่มในตู้ตัวแดงให้ผมว่ามันมีหลายตัวนะอย่างเช่นตัวของมีท่านในตัวของแฟตอะไรก็มีในตู้ตัวแดงหมดเลยนะผมยกเว้นตัวของปู่บอมแล้วก็ตัวของหมาฟ้าบ้านแล้วก็ตัวของเฟรม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการทำตัวละครเบื้องต้นนะ ก็นี่ผมที่ผมสุ่มมาก็ผมได้ตัวของไอ้นกไฟแล้วก็ตัวของหมาฟ้าบ้านมาผมซึ่งผมก็จะลองสุ่มนะถ้าเกิดไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้ผมก็จะเอาตัวของหมาฟ้าบ้านนี่เพราะว่าตัวของผมก็ต้องการหมาฟ้าบ้านมาเล่นในแนวหน้าของทีมฮีโร่นะ โอเคตีให้ระบุดีกว่าผม เราไปช่วงเหมือนกันตีดีกว่าครับ มาครับ อืมอ้าวเขาไม่มีตัวพลังสายพลังอ่ะทุกคนไม่ได้ใช้พลังงานเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่สิไม่ได้ใช้ของขั้นสูงก็น่าเป็นปัญหาครับผม ผมน่าจะเอาตัวขบองเข้ามาวะมันถึงจะได้เขียนเร็วๆ โอเค โอ้คนในเสือนี่มีซากาชนะครับผม ซับไปเลย ล้านหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ คาโร่อย่าตีนะเพื่อนใช่อะไรดีมาก ซึ่งจากคนก็ไปเลยครับดู damage ไปปังปัง <laughs> damage แค่พวกสกิดนะครับผมเป็นตัวคอที่ damage สกิดมากครับในอสูรจักรเนี่ย แล้วก็โหลดมานิดนึงครับผมอาจจะชอบไปต่อยหน้าแล้วก็งัดลงมาครับผม damage ไปล้านนะ ซึ่งคนยิงตับปะไอ้อสูรจักรสมิแมนยิงไป ยิงกระดูกแดงไปครับผม โซนิกสับไปตายหรือเปล่าว่ามันดูพลังงานไปละ อ้าวโซนิกหลับเลย <laughs> นายปิดฉากแล้วครับผม ซึ่งจากคนผมมันจะปิดนะแต่ว่าอาชีวะปิดได้ครับผม แต่ว่าคารุเขาเหมือนกำลังจะเล็ง scope อยู่นะ โอเคเอาสิ่งของเราพุ่งไปชนครับผมแล้วก็อาชูราเข้าไปต่อยธรรมดาพอครับผมเรียบร้อย ก็วันนี้ครับผม มาดูไต่หายนะเล่นๆนะครับผมดูซิว่าได้ของอะไรหรือเปล่า อืม ได้เป็นของสีทองนะ ก็ถือว่า perfect อยู่ครับผม เป็นของ เอช พี นะ เอาไว้ใส่ให้กับฮิมไฟเฟรมนั่นเองนะครับผม คือตอนนี้อย่างผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะสุ่มตัวอะไรบ้างนะ ตอนนี้คือในใจผมเลยผมจะสุ่มหาตอมิกนั่นเองนะผม แล้วก็ ตัวของคิงรอบบนนะ ถ้าเกิดไม่มีตัวไหนมาแทนคิงผมว่าจะสุ่มหาคิงรอบบนนั่นเองนะผมส่วนบูลอสนี่ น่าจะต้องลองเพชรไว้สุ่มหาอ่าวงล้อเลยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กี่ใบนะที่จะลองเก็บไว้ดีกว่านะ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ตัวของคิงแล้วก็อะตอมิกมามากๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของเกียววินนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องลองดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะหรือว่าคิงมันมาแล้วว่ารอบบนวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม หรือว่ามันมาพร้อมกับอะตอมิกรอบบนวะซึ่งผมก็มีตัวประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดใบนะครับผม แล้วก็บวกกับตัวสามสิบหกไปอีกของตัวของเอ่อตัวของอะตอมิกไปน่าจะประมาณเจ็ดสิบหกใบหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวดำผมดาวใจผมก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบห้าใบก็การันตีอุปกรณ์เฉพาะของอะตอมิกได้นะครับผมก็เจอกันครับวันที่หนึ่งนะบอกได้ว่าอะตอมิกผมนี่คือปั้นสุดแน่นอนครับผมอาจจะยืมของกระบองเหล็กอิราบวกมาใส่ให้ก่อนนะว่าตอนนี้ของที่ผมเทสอะตอมิกคือมันน้อยมากๆนะครับผมซึ่ง ไอ้ตรงนี้ผมกำลังติดอยู่ว่ามันมีการันตีเหมือนกับเซิร์ฟจีนยอดหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเกลวินนะครับผมเพราะผมอยากได้เกลวิน ยู อาร์ มานะผมเพราะมันตัวตัวเพิ่มความเร็วแล้วก็มี damage ที่เขาบุกอะตอมิกได้ดีมากๆนะผมซึ่งก็ได้มาบอกได้ว่ามันจะตึงเปรี้ยนิดนึงนะครับผมบอกได้ว่า คอม ยู อาร์ ตัวใหม่นี่คือใส่กับคอมเดิมได้อย่างชิวๆนะครับผมโอเค แล้วก็นะ เรามาลองสุ่มวัดดวงกันกับตู้ตัวแดงนะผมแต่หน้ากากหวานดูซิว่าจะได้อะไรบ้างนะผมกลัวว่ามันจะเกลือว่ะ อะไรครับ เราสุ่มหาไปเล่นๆครับสุ่มไปแบบพร้อมขำพร้อมปากหอมคอนะ แสงสีม่วงมาหนึ่งลูกนะครับ ดูซิได้ตัวอะไร นี่ว่าคิสตัลเกิลนะ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่ครับผม ก็เอามาสุ่มไปเรื่อยๆครับผมเพราะสื่อผมมีพอปั้นที่จะขึ้นเจ็ดดาวมาทุกตัวแล้ว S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  R มาดูว่า เอส อาร์ จะตัวไหนนะ ขอแค่ไม่เป็นด้วงก็พอครับผม ไม่เป็นด้วงไม่เป็นพวกทะเลลึกหรือว่าเป็นไอ้พวกตัวเก่าๆนะ ตัวเก่าผมจะขึ้นเจ็ดดาวทุกตัวละพวก เอส อาร์ นะ ไอ้ด้วงนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าวะโอเคผมอีกสองครั้งนะ ไม่ใช่จะได้ตัวอะไรเอ่ย เอส อาร์ ของเรานะ ไอ้ในช่วงนี้เป็นหน้ากากหวานก็เหมาะกับมือใหม่มากนะผมเป็นตัวเพิ่มความเร็วที่ดีมากๆอีกตัวนึงนะครับผม มันใช้แทนสถิติช่วงต้นเกมนะถือว่าดีมากๆครับผมสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆ อืมอีกรูสุดท้ายครับผมดูซิจะได้หรือเปล่า จัดมาดิ ต่อไปก็จะรู้ที่แปดสิบครับผมก็มีโอกาสได้อิดราเพิ่มอีกนะ ผมก็น่าจะสุ่มไปเรื่อยๆแหละ ทำไมปั้งเข้าไปใบนี้ เป็นแสงสีทองมานะครับผมโอเค ปึ้ง โอ้ยเชี่ยบอกว่าไม่ได้ดวงแม่งเสิร์ฟดวงเฉยทุกคน <laughs> ผมได้ดวงครับไอ้เชี่ยดวง เอามาทำมะเขือเปราะอะไรวะเพื่อน <laughs> ตัวอื่นก็ยังพอว่านะแต่ว่าด้วงอ่ะมันจะขึ้นจิตดาแล้วทุกคน แล้วประเด็นคือผมแม่งไม่ได้ใช้ด้วงตัวยังไงเพราะผมมีด้วงเอทาอยู่แล้วเอทาบวกอ่ะ ก็ rate เพิ่มก็ถือว่าเกลือนิดนึงนะโอ้มีแค่หน้ากากหวานที่คุ้มสุดในนี้ <laughs> แล้วก็เป็นตัวเกลือ meta เก่าๆมากๆนะผมเนี่ยเห็นไหมไอ้ด้วงผมเนี่ยมันจะขึ้นเจ็ดดาวแล้วทุกคน อัพไปแล้วกันไหนมันก็มาแล้วอัพประชบช้ำมั่งม่อมแล้วผมทุกคน ก็ผมใช้แค่ดวงเอสอาร์บวกอะแต่ว่าเจ้านี้ก็เอามายืนเป็นกระสอบทรายเขาทึบเลยนะผมในด่านฟาร์มความปกตินะ ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงที่สมัยเมื่อสามปีที่แล้วนะบวกสามปีสี่ปีที่แล้วช่วงเกมเปิดนี่มันเป็นตัวก้อนมากกว่าสมัยดวงตัวนี้นะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วครับผมสำหรับช่วงนี้นะก็ในกิวก็มาละขวางหนึ่งนะครับผมในคนในกิวผมก็เลิกเล่นไปโอ้โห ตอนครั้งล่าสุดก็ประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับผมสำหรับคนในกิวนะ <laughs> ก็ในขณะผมออฟไลน์ไปผมยังไม่ได้เตะกับกิวนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ One Punch Man The Strongest นะก็ประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันวันที่หนึ่งนะครับผมไม่ก็วันที่อ่าไม่ก็วันที่ไม่เกินวันที่สิบธันวาคมผมเอาไปเจอกันนะเพราะผมจะสุมาตมิกนะผมในคลิปก็คลิปสุมาตมิกก็จะตามมาหลังๆในโคสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย